โยมเขาออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาเห็นไหมล่ะทุกวันนี้น่ะนั่นออกกระแสข่าวดังด้วย เห็นไหมล่ะพระเรานี่อายไหมล่ะนั่นน่ะถ้าเป็นเรานี่แทรกแผ่นดินหนีแล้วนี่เราไม่เคยทำที่เรื่องไหนที่มันผิดธรรมผิดวินัยนี่ก็เห็นก็เต็มโลกเต็มสงสารเห็นไหมล่ะพระเรานี่เลอะเทอะจริงๆนะเห็นไหมบาสวิกาเขาออกมาอายเขาไหมล่ะ นั่นแต่พวกเราผิดธรรมผิดวินัยอยู่ไปกราบโยมคนนี้เขาเป็นอาจารย์ซะไปกราบแทบเท้าเขาโน่นทั้งงี่เง่าขนาดนั้นเขาจึงรู้ธรรมรู้วินัยรู้บุญรู้บาปเขาออกมาปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนาแต่พระเรานี่เป็นผู้ทำลายหลักธรรมหลักวินัยเป็นผู้ทำลายศาสนาจับเงินจับทองใช้เงินใช้ทองหอบเอาโอ้ยดูก็พิจารณาดูที่เหมือนเปรตเหมือนผีเหมือนสัตว์นรกเหมือนพวกยาจกขอทาน เหมือนพวกตายอดตายอยากพิจารณาดูที่เห็นไหมโยมเขาออกมาปกป้องศาสนาโอ้ยเรายังสาธุการนี่นะถ้าเราผิดขนาดนั้นถ้าเราเป็นพระประเภทนั้นเราจะไปกราบเท้าโยมคนนี้เลยเห็นไหมล่ะเขาเอาจริงเอาจังจริงๆนั่นแหละก็สาธุกับไอ้ญาติโยมเขากลุ่มนี้ด้วยนะเก่งจริงๆนะเราฟังดูโหไม่ได้สนใจกับไอ้หน้าอินหน้าพรหมหน้าพระเถรานุเถระคนไหนเลยไม่ยุ่งเลยนี่คือความเป็นจริงซัดเลยซัดแหลกเลยนั่นแหละก็สาธุการกับญาติโยมเขาด้วยเขาจริงเก่งจริงๆนะเป็นผู้ที่แตกฉานในพระไตรปิฎกด้วยเป็นผู้ที่แตกฉานเรื่องเขาเรียกว่าอะไรล่ะในกระทู้ธรรม ศึกษาแค่นี้แตกออกไปแค่นั้น สาธยายเรื่องธรรมะนี่โอ้ยไม่มีใครที่จะทันเลยนะเก่งระดับนั้นนั่นแหละเขาปกป้องพระพุทธศาสนาได้บุญมากได้อานิสงส์มากแต่พระเราเป็นผู้ทำลายศาสนาลองพิจารณาดูสิ การจะใช้จ่ายเรื่องเงินเรื่องทองมันก็มีในหลักธรรมหลักวินัยใช่ไหมล่ะมีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับให้มีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้ใช้จ่ายให้ก็สมบูรณ์บริบูรณ์อยู่แล้วอย่าไปหาเปรตหาผีหามันอะไรอาโยมเขาไหมล่ะนั่นสมควรที่จะไปกราบเท้าโยมคนนี้เขาเป็นอาจารย์นู่นพระเรานี่ดูที่พิจารณาดูที่นี่เราไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่เราเข้าข้างพ่อเราครูเราผู้เลิศผู้ประเสริฐคือพระพุทธเจ้าก็คือธรรมคือวินัย นั่นเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้าพระพุทธเจ้านี่ไอ้ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วตายไปแล้วก็แล้วไปนั่นหลักธรรมหลักวินัยรู้ได้ยังไงว่าเป็นของจริงและของปลอมรู้ได้ด้วยการศึกษาและปฏิบัติตาม เราต้องเข้าใจด้วยนรกเป็นยังไงสวรรค์เป็นยังไงบุญบาปเป็นยังไงความเคารพเกิดนี่เข้ากันได้โดยธาตุเข้ากันได้โดยธาตุสากยบุตรพุทธชิโนรสเห็นไหมล่ะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกานั่นโอ้ยมันน่าเกลียดนะพระเรานี่เป็นผู้ทำลายศาสนาก็เห็นไหมล่ะงานบุญบั้งไฟเต็มอยู่นั่นผ้าเหลืองเต็มอยู่นั่นรถพระครูยศนั้นยศนี้เต็มอยู่นั่นเปรตผีไม่พระเรานั่นน่ะแต่ไม่มีใครเข้าไป ดูแลมีแต่การปกป้องกัน นี่แหละความเสื่อม ยุคมิคสัญญีไหมกุลียุคเกิดหรือยังนั่นเข้าใจหรือยังตอนนี้นั่นเราน่าจะรวมตัวกันรักษาหลักธรรมหลักวินัยด้วยกันนะพวกพระเรานี่นะนั่นโน่นเห็นไหมพระองค์สังฆราชท่านก็บอกก็พอเถอะพระเรานั่นเยอะๆเนี่ยหยุดทำลายศาสนาได้แล้วพอแล้วละก็ไม่ยอม แม้พระองค์จะพูดยังไงเทศยังไงก็ตามแต่พวกเราไม่ยอมกระทำเห็นไหมล่ะนี่ความเสื่อมกุลียุคมิคสัญญีเกิดแล้วใกล้จะจมและใกล้จะพินาศแล้วนั่นแหละคนไม่มีศีลธรรมแล้วเห็นไหมล่ะก็เต็มโลกเต็มสงสารบิณฑบาตเราก็เห็นนี่เดินดุมดุมไม่ใส่เสื้อบางทีก็ไม่เอาไม่ใส่กางเกงเอาอะไรปิดไว้เล็กๆน้อยๆเดินเต็มอยู่นั่นเพราะอะไรเพราะคนไม่มีศีลธรรมของใจ นั่นแหละนั่นไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายพอกันพอกันพอกันนี่พูดให้ฟังนะถึงเพราะว่านี่ใกล้เทศกาล วารณาออกพรรษาแล้วเหลือวันเดียวก็วันพรุ่งนี้ พวกเราทำดีพร้อมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหรืออย่างตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาที่สอนเราด้วยเหตุด้วยผล หรือว่าทำตามใจของตัวเองเอ้าก็พิจารณาเอาวัดวาอารามนั้นๆก็เช่นเดียวกันทำตามวินัยหรือไม่คือตนเป็นพระเป็นอุบาสกอุบาสิกาตามทำตามวินัยหรือไม่ก็พิจารณาเอาตามนั้นนะเพียงพูดให้ฟังเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเพราะผู้ที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาต้องมีพละกำลังมากมีบริษัทบริวารมากเป็นผู้ที่อาจผู้ที่หาญจริงๆจึงจะสามารถปกป้องพระพุทธศาสนาได้โอ้ยเรานี่มีพระไม่กี่รูปอุบาสกอุบาสิกาก็มีไม่กี่คนเราก็มีแค่นี้นั่นสอนไปเถอะสอนมา10 กว่าปีเละตุ้มเป๊ะ เป็นบ้าเป็นบอกันไปสอนทางดีไม่ยอมรับยอมรับไปทางชั่วนั่นมันก็เลยจมไปจมไปจมไปผลสุดท้ายมันก็เละตุ้มเป๊ะยุคมิคสัญญีกุลียุคมันเกิดแล้วนะลูกนะสอนไปเถอะ ไม่มีประโยชน์นั่นอายอุบาสกอุบาสิกาเขาผู้ที่ปกป้องพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองได้มั่นคงไอ้พวกเรานี่มันเป็นเปรตเป็นผีกันนั่นแหละว่าถ้าเราเป็นพระกลุ่มนั้นโอ้ยเราแทรกเป็นดีๆเท่าไหร่เพราะเรามีความละอายนี่ เด็กพระพวกเรามันหน้าด้านขนาดไหนเอาลองพิจารณาดูที่ด้านไม่ด้านก็ออกโซเชียลเลยหอบเงินหอบทองให้เห็นเลยเห็นไหมล่ะจุมพิษเงินจุมพิษทองให้เห็นเลยบ้าไหม ตัวเองเป็นบ้าก็ยังไม่ทราบ นั่นเลยถ้าจะพูดถึงตามหลักธรรมหลักวินัยสัญญาวิปลาสด้วยจิตตวิปลาสด้วย เป็นหัวเรือใหญ่เป็นหัว จักรใหญ่นำพาอุบาสกอุบาสิกาลงนรกนั่นเห็นไหมล่ะ หัวหน้าพาเป็นยังไงมันก็ไปอย่างนั้น นั่นเยอะๆก็จมในนรกผู้ที่ไปสวรรค์ นี่เท่ากับอะไรล่ะเม็ดทรายในกำมือผู้ที่ไปนรกเท่ากับเม็ดพายเม็ดหินเม็ดทรายในโลกมนุษย์ถ้าจะพูดถึงนะเบียเปยกันอุ้ยยากนะลูกนะนี่เม็ดทรายในกำมือนี่ผู้ที่ไปสวรรค์ไปสุคตินี่เม็ดทรายในกำมือเอ้านับดูนะเม็ดหินเม็ดทรายในกำมือมันไม่มากนะแต่เม็ดหินเม็ดทรายนี่ในโลกนี้เท่าไหร่ล่ะนั่นแหละไปนรกนี่เราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเพียงพูดให้ฟังเท่านั้นนี่โอ้ยเราเห็นแล้วมันทำได้ยังไง นั่นเราลองดูนะ พิจารณาดูนะลูกนะถ้าจิตใจเป็นพระเป็นสมณะจริงๆจะไม่กล้าทำ ไม่กล้าผิดพระวินัยพระเคารพพุทธเจ้า ยกเว้นไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะจึงจะกล้าทำ เป็นพวกหน้าด้านใจด้าน พวกนี้หยาบโลนที่สุด มันก็หยาบโลนด้วยกันนั่นแหละทั้งพระด้วยทั้งอุบาสกอุบาสิกาด้วยนั่นแหละพอกันเลยในกลุ่มนั้น แม้นมีครูบาอาจารย์ไปบอกไปสอนว่ามันไม่ใช่นะพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนี้นะก็ไม่ยอมฟัง ฉันพอใจทำผมพอใจทำอีฉันพอใจทำนั่นก็ไม่ได้ไปว่าพวกนี้เลยเวลาตายนี่ เสียดายเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนะลูกนะพวกนี้ต้องจมในมหาอเวจีนรก เอาเงินจ้างลงนรกดูเข้าใจหรือยังเอาเงินจ้างไอ้จ้างทางหรือว่า จ้าง เขาจะพูดถึงตามภาษาธรรมบอกว่า เอาขนเงินขนทองที่น่าจะสร้างบุญสร้างกุศลกับขนเงินขนทองไปจ้างทำสร้างบาปอกุศลลูกเข้าใจยังนั่นเงินน่าจะมีประโยชน์นะนี่เงินทองน่าจะมีประโยชน์ในการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นทางเดินทางเข้าสู่สุคติ แต่เงินทองนั้นกลับเป็นการสร้างบาปอกุศลเข้าสู่ทุคติโอ้ยเห็นแล้วก็เทือนใจเรานะ เรานึกถึงพุทธเจ้า ถ้าพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่นี่โอ้ยไม่เป็นอย่างนี้นะลูกนะ สะอาดสะอ้านสง่างามศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ